สวัสดีครับ ผู้สนใจคำสอนของพระพุทธเจ้าและสุขภาพนะครับ วันนี้กิจกรรมพุทธธรรมนำสุขภาพนะครับ เป็นกิจกรรมของคลินิกผู้สูงวัยสุขภาพดี นะครับ อาคารสธ.ชั้น 4 โรงพยาบาลจุฬาสภากาชาดไทยนะครับ วันนี้วันอังคารที่ 24 มิถุนายน พ.ศ. 2568 นะครับ เราจะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับคำสอนพุทธะ กับกัญชานะครับ ตรงนี้ ซึ่งก็จะเป็น ส่วนของการใช้ยาหรือสมุนไพร ในการดูแลสุขภาพด้วยนะครับตรงนี้กิจกรรมนี้ก็จะเป็นกิจกรรมซึ่งทางคลินิกผู้สูงวัยสุขภาพดีจัดเป็นประจำนะครับ ตรงนี้ เป็นที่มาก็คือคำว่า สุขภาพนั่นนะครับความหมายขององค์การอนามัยโลกก็คือสุขภาวะหรือภาวะความสมบูรณ์ของความสุขทางกายใจสังคม นะครับซึ่งในแง่ของคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็มีคำว่านิพพาน ซึ่งก็เป็นภาวะซึ่งเป็นบรมสุขหรือเป็นสุขอย่างยิ่ง นะครับเพราะฉะนั้นคนที่มุ่งนิพพานหรือปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม นะครับเนี่ยเพื่อไปสู่นิพพานเนี่ยก็จะได้สุขภาพไปด้วยเนื่องจากคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย จะมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับการดูแลตนเองการดูแลสุขภาพอยู่นะครับเราก็เลยนำคำสอนเหล่านี้นะมาปรับใช้ในการดูแลสุขภาพนะครับ อันนี้เป็นที่มาของกิจกรรม นะ ของคลินิกผู้สูงวัยสุขภาพดีนะครับ พุทธธรรมนำสุขภาพก็จะถามคำถามเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ แล้วเราก็จะมาตอบคำถามสุขภาพสัปดาห์นี้นะครับและในส่วน คำถามของ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยที่เราตอบไปเนี่ย เกี่ยวข้องอะไรกับคำสอนของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าได้ มีคำสอนอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ แล้วมี ประสบการณ์อะไรบ้างเราก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับตรงนี้นะครับซึ่งวันนี้เราก็คุยกันเรื่อง คำถามที่ถามเรื่องเกี่ยวกับการใช้กัญชา นะครับภาษาอังกฤษเรียก cannabis นะครับ สัปดาห์ที่แล้วเราถามว่าผู้ใช้กัญชาเป็นประจำในระยะยาวเนี่ย นะครับจะเป็นเหตุปัจจัยในการเพิ่มโรคต่อไปนี้ ยกเว้นโรคเดียวครับ โรคเดียวต่อไปนี้5โรคเนี่ย นะครับโรคไหนซึ่ง การใช้กัญชาเนี่ยไม่เพิ่มโรคนี้ นะครับ โรคต่างก็จะเป็นโรคเกี่ยวกับหัวใจและหลอดเลือดนะครับซึ่งหลายๆท่านคงทราบแล้วว่าการใช้กัญชาเนี่ยมันจะเพิ่มโอกาสเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดนะครับแต่โรคไหนนะครับซึ่งไม่เพิ่ม นะครับอันนี้เป็นคำถามนะครับ โรคหัวใจล้มเหลวกอไก่นะครับนะขอขวดก็คือโรค <coughs> ลิ่มเลือดนะครับ ลิ่มเลือดในปอดนะครับหรือภาษาอังกฤษเรียก pulmonary embolism นะครับ พอคนเรียกว่าโรคหลอดเลือดสมองสโตรกนะฮะงองูคือโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ นะครับโรคของหลอดเลือดหัวใจจอจานก็คือหัวใจเต้นผิดจังหวะแบบ atrial fibrillation นะครับ โรคไหนที่การใช้กัญชาเนี่ยไม่เพิ่มโรคเดียวนะฮะสำหรับคำตอบก็คือโรคงองูนะครับโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นที่มาของการศึกษาซึ่งวันนี้เราจะมาคุยกันตรงนี้ นะครับอันนี้ตั้งแต่ปี 2023 นะครับก็มีการศึกษา นะฮะ หลายๆการศึกษามารวมกันแล้วก็มาดูซิว่าการใช้กัญชากับโรคหัวใจหลอดเลือด และเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ในการแก้ปวด นะครับหรือเกี่ยวข้องกับสุขภาพจิตเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับข้อสรุปของการศึกษานี้ก็คือ การใช้กัญชาเนี่ยเพื่อลด การเจ็บปวด นะครับโดยเฉพาะเจ็บปวดเรื้อรังเช่นเป็นมะเร็งแล้วลามไปที่กระดูกและมีอาการเจ็บปวดมากเนี่ยนะครับก็จะได้ประโยชน์นะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีการเพิ่ม ความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจหลอดเลือดด้วยนะครับจากการศึกษาระยะยาว อันนี้ก็จะเป็นการเก็บรวบรวมการศึกษา3การศึกษาใหญ่ นะครับซึ่งรวบรวมการศึกษาไว้ทั้งหมดเนี่ยการศึกษา รวมแรกเนี่ย92 เรื่องนะครับอันที่2 15 เรื่องอันที่3 32 เรื่องนะครับ ซึ่งอันนี้ มีการศึกษาที่3เนี่ยที่ก็เกี่ยวกับการใช้กัญชาทางการแพทย์ นะครับก็พบว่าการใช้กัญชาในการแพทย์เนี่ยได้ประโยชน์ นะครับในการที่จะลดเรื่องการเจ็บป่วยหรือความปวดเรื้อรัง นะครับแต่เดียวกันทำให้การทำงานของร่างกายนี้ดีขึ้นด้วย นะครับ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราใช้อย่างอื่น นะครับในกรณีอื่นเพื่อความบันเทิงหรืออะไรเงี้ยมันก็จะไม่ช่วย เพิ่มเท่าไหร่นะครับ แล้วอาจจะเกิดผลข้างเคียงเกี่ยวข้องกับโรคหัวใจหลอดเลือดด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เข้าได้กับ คำสอนของพระเจ้านะครับซึ่งพระเจ้าสอนว่าคิลานปัจจัยเภสัชบริขาร ก็คือยาและเครื่องมือทางการแพทย์แหละ นะครับซึ่งใช้สำหรับเป็นปัจจัยของผู้ป่วยหรือคนที่ไม่สบายเนี่ย นะใช้เพียงเพื่อบรรเทาเวทนาอันเกิดจากอาพาธที่เกิดขึ้นแล้วหมายความว่าเราป่วยแล้วเรามีความทุกข์ ที่เกิดจากโรคภัยไข้เจ็บที่เราเป็นเนี่ย นะเช่นเหนื่อยมากหอบมากหรือเจ็บปวดมากนอนไม่ได้อะไรเงี้ยเป็นต้น ซึ่งอันเนี้ยทางการแพทย์เราใช้กันอยู่ซึ่งก็พบว่ามีผลดีนะครับในแง่ของช่วยลดอาการเจ็บปวดความทุกข์ทรมานของผู้ป่วย อันนี้ก็เข้าได้กับคำสอนพระเจ้า นะครับ และหลังจากนั้นก็จะมีการศึกษาโดยเฉพาะการศึกษาแปลงหน้านะครับอันนี้เป็นการศึกษาแปลงหน้า 20,000 กว่าคนนะครับปี 2022 เนี่ยนะครับก็พบเหมือนกันนะครับว่าตรงนี้การใช้กัญชาทางการแพทย์เนี่ยมี ผลเสียหรือผลข้างเคียงน้อยนะครับ นะแล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหากับเรื่องของ สุขภาพจิตนะครับแต่ถ้าเราใช้กัญชา นะครับสำหรับเพื่อ เป็นเรื่องของสันทนาการเพื่อความเพลิดเพลินความพึงพอใจ recreational user เนี่ยก็อาจจะเพิ่มโอกาสโรคหัวใจหลอดเลือดได้นะครับ นะหรือทำให้เกิดปัญหาสุขภาพจิตตามมานะครับอันนี้เป็นข้อสรุปของการศึกษา ซึ่งตรงนี้ก็ตรงนะครับว่า คิลานปัจจัยเภสัชบริขารเพื่อบรรเทาเวทนาเกิดจากอาพาธเนี่ยนะครับเป็นอันที่ควรใช้ ในเดียวกันเนี่ยถ้าเราบริโภคกัญชาเพื่อเล่นเพื่อมัวเมาเพื่อประดับเพื่อตกแต่ง นะครับเพื่อความบันเทิงเพื่อความมัวเมา อันนี้นะครับมันจะเกิดปัญหานะโดยเฉพาะโรคหัวใจหลอดเลือดแล้วก็เกิดปัญหาทางด้านสุขภาพจิตด้วย นะครับซึ่งอันนี้ตรงนะครับตามคำสอนพุทธเจ้าเลย แล้วเมื่อปีนี้เองนะครับ 2025 ก็มีการศึกษาที่เป็นการศึกษาไปข้างหน้านะ6การศึกษา แต่ทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมด20 กว่าการศึกษานะครับ ตรงนี้ แต่ว่า 17 การศึกษาเป็นแบบตัดขวางมี 6 การศึกษาเองที่เป็นการศึกษาไปข้างหน้า ซึ่งการศึกษาไปข้างหน้า 6 การศึกษาเนี่ยมีความน่าเชื่อถือกว่า ก็พบว่าการเพิ่มโอกาสนะครับการคนที่ใช้กัญชาเป็นประจำในการศึกษาไปข้างหน้า 6 การศึกษาเนี่ย ทำให้เกิดโรคหัวใจหลอดเลือดนะครับ Major Adverse Cardiovascular Event ก็คือการเกิดโรคหัวใจหลอดเลือดเฉียบพลันขึ้นมาเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นประมาณ 32% นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการรวบรวมการศึกษาทั้งตัดขวางทั้ง ไปข้างหน้านะครับ ก็พบว่าเนี่ยการศึกษาการใช้กัญชาเนี่ยเกี่ยวกับโรคหัวใจเฉียบพลันเนี่ยเพิ่มโอกาสประมาณ 29% เพิ่มอัมพฤกษ์อัมพาตประมาณ 20% นะครับแล้วก็เพิ่มการเสียชีวิตจากโรคหัวใจหลอดเลือดเนี่ย นะครับประมาณ 2 เท่านะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น ข้อสรุปอันหนึ่งนะครับ นอกจากนี้ถ้าเอาเฉพาะ 6 การศึกษาที่เป็นการศึกษาชั้นดีที่ ศึกษาไปข้างหน้าเนี่ยก็พบแบบเดียวกันนะครับ เพิ่มประมาณ 32% นะครับสำหรับผู้ใช้กัญชาแล้วก็เกิดโรคหัวใจหลอดเลือดเฉียบพลัน แต่ข้อเสียของการศึกษาแบบไปข้างหน้าแบบนี้ prospective cohort เนี่ย ก็คือมันจะมีตัวกวนค่อนข้างมาก นะครับซึ่งตรงนี้ก็ยังเชื่อถือไม่ได้เต็มที่นะครับตรงนี้ในเดียวกันเนี่ยบางคนที่ใช้กัญชาก็เพราะเขามีโรคอยู่แล้ว นะครับพอเขามีโรคอยู่แล้วแต่พอตอนแรกถามบอกไม่มีโรคนะเพราะเขาไม่มีอาการอะไรนะครับแต่พอใช้ไประยะยาวอาการมันมากขึ้นมากขึ้นก็เกิดป่วยเป็นโรคเขาเลยเข้าใจว่าตรงนี้เป็นผลจากกัญชาที่ทำให้เกิดโรคหัวใจหลอดเลือดเพราะนั้นตรงนั้นก็จะเป็นอันที่เราคงต้องมาหา นะ อีกวิธีการศึกษาหนึ่งเรียกว่า Mendelian Randomization นะครับซึ่งอันนี้เป็นการศึกษาปัจจัยพันธุกรรมตั้งแต่เกิด นะครับเพราะนั้นใครที่มียีนนะตั้งแต่เกิดที่มีโอกาสที่จะทำให้เขาชอบหรือมีโอกาสที่จะใช้กัญชาระยะยาว นะตรงนี้นะแล้วก็ตามไปดูซิว่าเขามีโอกาสเกิดโรคหัวใจหลอดเลือดซึ่งเกิดจากหลอดเลือดแข็งไหมในประชากรยุโรปนะครับ การศึกษานี้ก็พบว่าไม่มีความสัมพันธ์นะครับตรงนี้เพราะนั้นปัจจัยตั้งแต่เกิดเนี่ยไม่ได้มีผล นะตรงนี้ อีกการศึกษาหนึ่งนะครับเนี่ย ก็เป็นการศึกษาที่ดีกว่าเมื่อกี้นะครับเพราะเป็นการศึกษาในประชากรอย่างน้อย2การศึกษาขึ้นไปเป็น two sample Mendelian randomization และก็มีการปรับนะครับ multivariate การปรับปัจจัยเสี่ยงอื่นนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นข้อสรุป ของการใช้กัญชากับโรคหัวใจหลอดเลือดที่ถามนะครับตรงนั้น นะซึ่งถ้าเราดูแต่ละปัจจัยนะครับเราก็จะเห็นว่าโรคหัวใจหลอดเลือดเนี่ย นะครับหลอดเลือดหัวใจตีบกล้ามเนื้อหัวใจตายเนี่ยเพิ่มประมาณไม่ถึง 1% นะ 0.05% เท่านั้นเอง กล้ามเนื้อหัวใจตายก็เหมือนกันนะเพิ่มไป 0.05 นะครับ atrial fibrillation หัวใจเต้นผิดจังหวะ heart failure หัวใจล้มเหลวนะครับนะตรงนี้ 0.09 นะครับ นะแล้วก็ลิ่มเกิดลิ่มเลือดนะที่ หลอดเลือดดำหรือว่าดูดไปอุดในปอดนะครับซึ่งอันนี้เป็น 17% นะครับซึ่งค่อนข้างสูงทีเดียว นะครับ และอันนี้เกิดอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ย 0.3 3% นั่นเอง นะครับอันนี้คือดูแต่ละปัจจัยนะครับแต่ถ้าเรามาดูที่ว่าปัจจัยเหล่านี้มันมีตัวกวนหลายอย่างนะครับเช่นคนสูบบุหรี่กับไม่สูบบุหรี่ ก็พบว่าปัจจัยที่ สัมพันธ์ นะครับกับ การใช้กัญชาระยะยาวกับโรคหัวใจหลอดเลือดเนี่ยก็จะมีที่กากบาทไว้ตรงนี้นะครับ การเต้นหัวใจผิดจังหวะ atrial fibrillation เพิ่มไม่ว่าคุณจะสูบบุหรี่หรือไม่สูบบุหรี่นะครับไม่ว่าจะอ้วนหรือไม่อ้วน HDL จะสูงหรือต่ำนะ LDL จะสูงหรือต่ำก็ตามเป็นเบาหวานไม่เป็นเบาหวานก็ตามเป็นความดันไม่เป็นความดันก็ตาม หรือซึมเศร้าหรือไม่ซึมเศร้าก็ตามพวกนี้จะเพิ่มโอกาสเกิด atrial fibrillation นะครับการใช้กัญชาระยะยาว อันที่2คือเพิ่มหัวใจล้มเหลวนะครับเรื่องหัวใจล้มเหลวก็เป็นสาเหตุการตายที่สำคัญของคนที่เป็นโรคหัวใจอยู่นะครับ ก็ไม่ว่าจะสูบบุหรี่ไม่สูบบุหรี่อ้วนไม่อ้วนนะครับหรือ HDL LDL เป็นยังไงความดันเบาหวานหรือแม้แต่ ซึมเศร้านะครับ ปัจจัยที่3ก็คือการเกิดลิ่มเลือดไปอุด ในปอดนะครับ นะไม่ว่าจะสูบบุหรี่ไม่สูบบุหรี่ดื่มเหล้าไม่ดื่มเหล้าอย่างเงี้ยหรือมีปัจจัยเสี่ยงอื่นของโรคหัวใจหลอดเลือดหรือไม่มันก็จะเพิ่ม นะครับโอกาส ตรงนี้ สุดท้ายคืออัมพาตนะครับอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยก็เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นจะมี4ปัจจัยนะครับ ที่ถามในคำถามนะครับซึ่งไม่ว่าจะมีปัจจัยเสี่ยงอื่นหรือเปล่าการที่ใช้กัญชาระยะยาวเนี่ยนะครับก็จะเพิ่มโอกาสที่จะเกิดนะ โรคหัวใจล้มเหลวนะครับเกิดหัวใจเต้นผิดจังหวะรุนแรงที่เป็นแบบ atrial fibrillation หลอดเลือดสมองตีบตันเป็นอัมพาตแล้วก็มีหลอดเลือดดำในปอดมีลิ่มเลือดไปอุดตันนะครับ นะแต่การเกิด หลอดเลือดหัวใจเฉียบพลันนะครับ ไม่ชัดเจนนะครับไม่เพิ่มโรคหัวใจหลอดเลือด เพราะนั้นในคำถามที่ถามถึงตอบว่าเป็นโรคหัวใจหลอดเลือดนะครับซึ่งตรงนี้จะไม่เพิ่มถึงแม้ใช้กัญชามาระยะยาวก็ตามแต่โรคอื่นก็จะเพิ่มนะครับ ข้อนี้ก็จะเป็นข้อสรุป นะครับตรงนี้ส่วนในแง่ของคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับที่เกี่ยวข้อง กับการใช้กัญชา นะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเล่า เรื่องเกี่ยวกับพระสูตรนะครับ มาเล่าให้พวกเราฟัง ก็คิลานะปัจจัยเภสัชบริขารนะครับเพียงเพื่อบรรเทาอาพาธเวทนาเกิดจากอาพาธที่เกิดขึ้นแล้ว หรือโภชเนมัตตัญญูนะครับเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภคไม่บริโภคเพื่อเล่นเพื่อมัวเมาเพื่อประดับเพื่อตกแต่ง นะอันนี้เป็นคำสอนนะครับ ก็จะมี สิ่งที่เราบริโภคสิ่งที่เราใช้กันอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นจีวรเครื่องนุ่งห่มของพระนะครับเพื่อเพียงเพื่อบำบัดความหนาวบำบัดความร้อนบำบัดสัมผัสของยุงเหลือบลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานปกปิดอวัยวะอันน่าละอายนะครับบิณฑบาตอาหารการกินนะครับก็ ตั้งอยู่ในกายนี้เท่านั้นเอง บริโภคไม่บริโภคเพื่อเล่นเพื่อมัวเมาเพื่อประดับเพื่อตกแต่งบริโภคเพื่อให้กายที่ตั้งอยู่ได้เพื่อป้องกันความลำบากอนุเคราะห์พรหมจรรย์ คือแก้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมได้เท่านั้นเอง บรรเทาเวทนาเก่าไม่ให้เวทนาใหม่เกิดขึ้น ใช่ไหมครับตรงนี้ ในแง่ของเป็นผู้ไม่มีโทษจากอาหารอยู่สุขสำราญ นะครับเสนาสนะที่อยู่อาศัยก็เพียงเพื่อบำบัดความหนาวความร้อนความสัมผัสแห่งเรือมหยุด เหลือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานเพียงเพื่อบรรเทาอันตรายเกิดแต่ฤดูเพื่อความยินในการหลีกออกเล่นอยู่ นะครับ ส่วนคิลานปัจจัยเภสัชบริขารนะครับคือยาหรือเครื่อง ใช้ทางการแพทย์นะครับเป็นปัจจัยสำหรับผู้ป่วยนะครับเพื่อบรรเทาหรือกำจัดนะครับเวทนาความรู้สึกทุกข์นะครับอันเกิดจากอาพาธความเจ็บป่วยทั้งหลายทำให้เรามีความทุกข์ นะเพื่อความไม่เป็นผู้ลำบากเป็นอย่างยิ่งเพื่อความไม่ลำบากอย่างยิ่ง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคำสอนนะครับว่ายาที่ใช้นะครับตรงนี้เราก็ใช้เพื่อบรรเทาเวทนาเกิดจากอาพาธที่เกิดขึ้นแล้ว นะครับส่วนการบริโภคเช่นถ้าเราถือว่ากัญชาเป็นของบริโภคนะครับพุทธเจ้าก็สอนในเรื่องโภชเนมัตตัญญูนะครับ พิจารณาโดยแยบคายหรือพิจารณาโดยละเอียดถี่ถ้วนแล้วก็บริโภคอาหารโดยนมัสการว่าด้วยธรรมในใจว่านะครับ เราจะไม่บริโภคเพื่อเล่นเพื่อมัวเมาเพื่อประดับเพื่อตกแต่ง เพียงเพื่อบริโภคเพื่อให้กายนี้ตั้งอยู่ได้นะครับตามอัตภาพเพื่อกำจัดความลำบากเพื่ออนุเคราะห์พรหมจรรย์ นะครับเพื่อปฏิบัติธรรมสมควรกระทำ เราจะกำจัดเวทนาเก่าเสียนะครับบริโภคเพื่อไม่ให้เรามีความหิวเวทนาเก่าความทุกข์ที่เกิดจากความหิวก็เป็นเวทนาเก่า นะ ก็คือบริโภคเพื่อให้หายหิวนะครับจากไม่ให้เวทนาใหม่เกิดขึ้นไม่ให้กินบริโภคจนอิ่มแป้อิ่มอึดอัดนะครับชีวิตก็เป็นไปไม่มีความลำบากและจะอยู่สบาย นะครับตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นคำสอนเกี่ยวกับความรู้ประมาณในการบริโภคนะครับ นะจากคำสอนนี้เราก็ต้องมาพิจารณาดูว่ากัญชา หรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ย นะครับเราควรหรือไม่ควร นะครับซึ่งจะเรียกว่า กัปปิยะหรืออากัปปิยะกัปปิยะคือควรอากัปปิยะคือไม่ควร นะครับ อันนี้ก็อยู่ในพระไตรปิฎกฉบับหลวงเล่มที่5ข้อที่92นะครับ นะ ก็มีภิกษุเนี่ยเกิดความรังเกียจว่าบางอย่างเนี่ย เราควรจะบริโภคไหมนะบางอย่างผู้เจ้าไม่ได้อนุญาตเนี่ยอย่างเงี้ยหรืออนุญาตนะครับผู้เจ้าก็เลย นะครับเรื่อง กัปปิยะอกัปปิยะคือสิ่งที่ควรและไม่ควร4ข้อ นะภิกษุทั้งหลาย สิ่งใดที่เราไม่ได้ห้ามไว้ว่าสิ่งนี้ไม่ควรไม่ได้ห้ามว่าไม่ควรนะครับ หากสิ่งนั้นเข้ากับสิ่งที่ไม่ควรขัดกับสิ่งที่ควรสิ่งนั้นไม่ควร นะครับ ข้อ2ภิกษุทั้งหลายสิ่งที่เราไม่ได้ห้ามว่าสิ่งนี้ไม่ควร หากสิ่งนั้นเข้ากับสิ่งที่ควรขัดกับสิ่งที่ไม่ควรสิ่งนั้นควร แก่เธอทั้งหลาย ข้อ3นะครับภิกษุทั้งหลายสิ่งใดที่เราไม่ได้อนุญาตไว้ว่าสิ่งนี้ควร หากสิ่งนั้นเข้ากับสิ่งที่ไม่ควรขัดกับสิ่งที่ควรสิ่งนั้นไม่ควรแก่เธอทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายสิ่งใดที่เราไม่ได้อนุญาตไว้ว่าสิ่งนี้ควร หากสิ่งนั้นเข้ากับสิ่งที่ ควรขัดกับสิ่งที่ไม่ควรสิ่งนั้นควรแก่เธอทั้งหลาย นะแล้วก็มาดูกรณีที่กัญชา นะครับกัญชาเพื่อบรรเทา ความเจ็บปวดนะครับนะซึ่งใช้ในทางการแพทย์เนี่ยนะครับเราก็จะดูว่า อันเนี้ยเราใช้เพื่อความเจ็บปวดใช่ไหมครับจากอาพาธต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วอันนี้ก็เข้าได้กับสิ่งที่ควร ครับเพราะสิ่งที่ควรที่พระเจ้าสอนไว้ก็คือเครื่องปัจจัยเภสัชบริขาร ยาเครื่องมือทางการแพทย์ที่เป็นปัจจัยของผู้ป่วยเนี่ย นะควรแก่พวกเธอเพียงเพื่อบรรเทา เพื่อกำจัดเวทนาทั้งหลายอันเกิดจากอาพาธต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วเพื่อไม่ให้มีความลำบากอย่างยิ่ง นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้การใช้กัญชาเพื่อบรรเทาอาการเจ็บปวด นะครับความทุกข์ที่เกิดจากความเจ็บปวดก็เป็นสิ่งที่ควร ใช่ไหมครับในขณะเดียวกันเนี่ย อันนี้สิ่งที่ไม่ควรก็คือบริโภคเพื่อความมัวเมาเพื่อตกแต่ง นะครับ เพื่อความบันเทิงอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นการใช้กัญชาเพื่อบรรเทาความปวด นะครับก็ไปขัดกับสิ่งที่ไม่ควร ใช่ไหมครับตรงนี้เพราะฉะนั้นโดยสรุปนะทั้งสองพระสูตรหรือคำสอนพระเจ้าเนี่ยก็สรุปว่ากัญชาเพื่อบรรเทาความเจ็บปวดเนี่ยเป็นสิ่งที่ควร นะครับซึ่ง ความรู้ของความรู้ปัจจุบันก็ช่วยสนับสนุนตอนนี้นะครับ ตรงนี้แต่ตรงข้ามนะครับถ้าเป็นกัญชาเพื่อที่จะ เพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลิน นะ หรือเพื่อความบันเทิงใจ นะครับก็จะเป็นสิ่งที่ไม่ควร ใช่ไหมครับพระพุทธเจ้าไม่ได้บริโภคเพื่อเล่นเพื่อมัวเมาเพื่อประดับเพื่อตกแต่ง นะครับขณะเดียวกันเขาก็สบายดีไม่ได้เจ็บไข้เป็นป่วยมีทุกข์ทรมานจากโรคภัยไข้เจ็บอะไร นะครับตรงนี้เพราะนั้นก็จะไปขัดกับสิ่งที่ควร เพราะนั้นกัญชาเพื่อที่จะใช้ ในการ ความบันเทิงเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ถึงแม้ว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติไว้นะครับในสมัยพุทธกาลว่ากัญชาเป็นสิ่งที่ควรหรือไม่ควร เราก็ใช้ คำสอนเหล่านี้มาช่วยในการพิจารณา นะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเป็นไงนะครับเราก็ดูนะครับ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยเราสบายดีและเราไปกินเติมเข้าไป เพราะกลัวว่ามันจะขาด นะยาบำรุงทั้งหลายเนี่ย นะครับก็จะเป็นสิ่งที่ขัดกับ เนี่ยคิลานปัจจัยเภสัชบริขารที่พระพุทธเจ้าอนุญาตว่าเป็นสิ่งที่ควรไว้ นะครับเพราะเราสบายดีเราไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยไม่มีทุกข์ทรมานจากโรคภัยไข้เจ็บเลย นะเพราะนั้นอันนี้ก็จะขัดกับสิ่งที่ควรนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยก็เข้าได้กับสิ่งที่ไม่ควรเพราะเราบริโภคผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อเล่นเพื่อมัวเมาเพื่อประดับเพื่อตกแต่ง ใช่ไหมครับตกแต่ง ภูมิคุ้มกันโรคบ้างตกแต่งร่างกายให้มันแข็งแรงบ้างเนี่ยทั้งที่เราก็สบายดี <coughs> เพราะนั้น การบริโภคผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เข้ากับสิ่งที่ไม่ควร นะครับตรงนี้เพราะนั้นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตามคำสอนพระเจ้าทั้งสองพระสูตรเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ไม่ควร นะครับตรงนี้ เพราะฉะนั้นสรุปนะครับถ้าเราจะพิจารณาดูว่า สิ่งที่เราจะใช้บริโภคนะครับตรงนี้ ควรจะคิดควรจะพูดควรจะทำ หรือไม่อย่างนี้นะครับ ก็พิจารณาดูก่อนนะครับว่าเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าห้ามว่าไม่ควรหรือเปล่า ถ้าพระพุทธเจ้าห้ามว่าไม่ควรชัดเจน นะครับเนี่ยตรงนี้ก็ไม่ควร นะ ก็ถือว่าตรงนี้เป็นตถาคตภาสิตา เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าเพราะนั้นพระพุทธเจ้าห้ามตรงๆเลยว่าไม่ควร นะเช่นห้ามฆ่าสัตว์แล้วมาเป็นอาหารเอาไปถวายพระอย่างเงี้ย นะครับห้ามฆ่าสัตว์โดยเจาะจงสาวกตถาคตอย่างเงี้ยอันนี้เป็นสิ่งนี้ไม่ควร นะห้ามเลยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับถ้าเป็นคำสอนพระเจ้าโดยตรงเนี่ยก็ไม่ควรเลย นะครับหรือว่าพระเจ้าอนุญาตว่าควร นะครับตรงนี้ ก็จะเป็นคำสอนพระเจ้าก็ว่าตามนั้นโดยตรงเลย นะครับ นะตรงนี้แต่ในหลายๆเรื่องนะครับในสมัยพุทธกาลยังไม่เกิดขึ้นยังไม่มี นะครับ เพราะนั้นเราก็ต้องใช้นะสูตรเรื่องกัปปิยะอกัปปิยะเนี่ยว่าควรไม่ควร นะครับมาพิจารณา ถ้าไม่ได้ห้ามว่าไม่ควร แต่เข้าได้กับสิ่งที่ไม่ควรขัดกับสิ่งที่ควรสิ่งนั้นไม่ควร นะครับถ้าไม่ได้ห้ามว่าไม่ควรนะครับแต่สิ่งนั้นเข้ากับสิ่งที่ควรขัดกับสิ่งที่ไม่ควรสิ่งนั้นควร นะครับ หรือว่าไม่ได้อนุญาตว่าควร แต่สิ่งนั้นเข้าได้กับสิ่งที่ไม่ควรขัดกับสิ่งที่ควรสิ่งนั้นไม่ควร ไม่ได้อนุญาตว่าควรแต่สิ่งนั้นเข้าได้กับสิ่งที่ควร ขัดกับสิ่งที่ไม่ควรเพราะนั้นสิ่งนั้นควร อันนี้ก็จะเป็นหลักนะครับในการที่ให้เราพิจารณาได้ว่าเราจะนำคำสอนพระเจ้าเนี่ย มาช่วยในการดูแลสุขภาพเราอย่างไร นะครับตรงนี้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับซึ่งยกให้ดูการที่ผมเอาเรื่องกัญชาให้ดูเนี่ยเพราะเกิดเรื่องกับญาติที่รู้จักอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ผู้ชายอายุ16 40กว่านี่นะครับก็สบายดีก็ขับรถไปทำงานอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ เกิดไม่สบายรู้สึกหนักๆนะครับตรงนี้ ตอนเย็นๆนะครับตรงนี้หลังจากที่กลับจากที่ทำงานตรงนี้ เจ็บหัวใจนะครับขณะขับรถกลับบ้าน นะก็เลยไปจอดที่เซเว่นเลยนะครับก็โทร169เลยแจ้งนะครับอันนี้ญาติมาดูแล้วก็พาไปโรงพยาบาลเลย นะครับตรงนี้เขาบอกว่าเขาไม่ค่อยรู้ตัว ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ตรวจในโรงพยาบาลก็ไม่พบอะไรผิดปกติเท่าที่ควรมีอันเดียวที่ผิดปกติ คือมีสาร THC นะครับซึ่งก็เป็นสารหนึ่งในมาริวาน่าก็คือพวกกัญชานั่นแหละ นะหรือคานาบิสเนี่ยตรงนี้ positive ตรวจเจอนะครับในเลือด นะตรงนี้ อันนี้เป็นผลที่ได้เพราะนั้นตรงนั้นก็น่าจะเป็นผลอันหนึ่งนะซึ่งเราก็ยังไม่รู้แน่ว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้หลอดเลือดหัวใจมันหดตัว หรือเกิดหลอดเลือดสมอง นะตรงนี้ที่ทำให้เกิดแต่อาการเจ็บหน้าอกเนี่ยเท่าที่ไปตรวจดูก็ไม่มีอะไรผิดปกติจากคลื่นไฟฟ้าหัวใจ นะครับตรงนี้ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เขาใช้อยู่นะครับตรงนี้ แล้วเราก็ไม่รู้หรอกว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้มี กัญชาผสมหรือเปล่าซึ่งบางทีเขาผสมแต่ไม่ได้บอกเรา นะครับตรงนี้เพราะนั้นตรงนั้นก็เป็นอันหนึ่งซึ่งถ้ารับเป็นประจำนานๆเข้าก็อาจจะเกิดปัญหานะครับตรงนี้อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับประสบการณ์ตรงนี้แล้วก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟัง นะครับเพราะนั้นถ้าสงสัยหรืออะไรอาจจะต้องตรวจดูนะครับว่ามีไหมนะในเลือดหรือแม้แต่ในปัสสาวะนะครับ สำหรับ สัปดาห์หน้านะครับ คำถามสัปดาห์นี้จะตอบสัปดาห์หน้าเนี่ย ก็จะเป็นเหมือนกันเรื่องเกี่ยวกับกัญชาอีกการศึกษาหนึ่งนะครับ ว่าผู้ที่ใช้กัญชาเนี่ยเป็นประจำระยะยาวเนี่ยลดโรคอะไรครับ โรคอะไรที่ไม่ค่อยเกิด ถ้าคุณใช้กัญชาเป็นประจำ นะครับกล้ามเนื้อหัวใจตายหรือมะเร็งกระเพาะปัสสาวะลิ่ม ขออภัยนะลิ่มเลือดนะครับไม่ลิ่มเหลวลิ่มเลือดหลอดเลือดดำนะครับตรงนี้ โรคมะเร็งต่อมลูกหมากแล้วก็มะเร็งไต นะครับ5โรคเนี่ยมีโรคเดียวนะครับซึ่งลดนะถ้าคนใช้กัญชาเป็นประจำจะลดโอกาสโรคนี้นะครับ นะมันเป็นไงก็เดี๋ยวเฉลยกันสัปดาห์หน้านะครับ ก็นี้เป็นกิจกรรมพุทธธรรมนำสุขภาพนะครับคลินิกผู้สูงวัยสุขภาพดี นะครับตรงนี้ส่วนใหญ่เราก็จะถ่ายทอดสดอยู่ที่อาคารสธ.ชั้น 4นะครับโรงพยาบาลจุฬานะครับ ถ้าใครสนใจหนังสือนะครับก็จะมีแจกฟรีที่อาคารสธ.ชั้น 4นะครับคลินิกผู้สูงวัยสุขภาพดีนะครับหนังสือพุทธธรรมนำสุขภาพ นะครับแล้วก็นำพา3อออายุยืนออาพาธน้อยออยู่ผาสุขนะครับมีรวมเล่มไว้ให้สำหรับท่านที่สนใจเข้ากลุ่มไลน์อานาปานสตินะครับเราก็จะมีอานาปานสติไลน์กลุ่มนะครับท่านส่งไลน์ ID ของท่านมาที่อีเมล somkiat.s@chula.ac.th นะครับและจะเชิญเข้ากลุ่มไลน์กลุ่มนะครับ ก็จะสามารถที่จะอ่านหรือว่าชมหรือว่าติดตาม วิดีโอคลิปอย่างเงี้ยนะครับเกี่ยวกับคำสอนพระเจ้าในการดูแลสุขภาพ นะครับถ้าท่านสนใจก็ ส่งไลน์ ID มาแล้วก็ ทุกวันพุธเราก็จะมีคุยกันสนทนาธรรมกันนะครับตรงนี้ สำหรับท่านที่สนใจอานาปานสตินะครับก็สามารถที่จะสแกน QR code นะครับอันนี้ก็จะเป็น เรื่องของอานาปานสติการแผ่เมตตาแล้วก็การเจริญสมาธิสติปัฏฐาน4นะครับทั้งในแง่ของทฤษฎีในแง่ของวิธีปฏิบัติแล้วก็การปฏิบัติจริงในชีวิตประจำวันนะครับ สามารถ ไปชมนะครับแล้วก็ จำหรือว่าถ้าสงสัยอะไรก็เขียนถามมาในไลน์กลุ่มได้นะครับตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องคำสอนพระพุทธเจ้ากับโรคหัวใจหลอดเลือดนะครับ สามารถสแกน QR code ดูได้ใน YouTube นะครับตรงนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ใน วิดีโอคลิปที่เราเก็บไว้นะครับในปีนี้ตั้งแต่มกราจนกระทั่งถึงครั้งสุดท้ายใน17 มิถุนายนนะครับตรงนี้ก็สามารถที่จะชมถ่ายทอดสดตรงนี้ได้ นะครับ วันนี้กิจกรรม พุทธธรรมนำสุขภาพนะครับ ทาง คลินิกสุขภาพดีนะครับคลินิกผู้สูงวัยสุขภาพดีนะครับอาคารสธ.ชั้น 4นะครับโรงพยาบาลจุฬาสภากาชาดไทย ก็ขอจบ นะการพูดคุยกันวันนี้นะครับ นะสัปดาห์หน้าเรามาเฉลยคำถามนะสัปดาห์นี้แล้วก็มา ศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เราจะมาใช้ในการดูแลสุขภาพครับ อนุโมทนาทุกท่านครับสวัสดีครับ